สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมกานะคะกลับมานะคะเครื่องกลึงนะคะ
สวัสดีครับ
DIY 0714/1 บอกเลยว่าของเข้ามาแล้วนะใครที่จองเอาไว้นะคะก็ดีใจด้วยนะคะของเข้าแล้วสิ่งที่คุณมัดจำเอาไว้นะคะคุณจะได้ของแล้วโอเคไหมวันนี้นะคะโกก็จะมาทำคลิปนะคะรีวิวเจ้าเครื่องนี้โดยที่โกขออนุญาตยืมตัวช่างหนึ่งมานะครับผมนะช่างกลึงของเราโดยเฉพาะเลยนะคะวันนี้เนี่ยช่างหนึ่งก็จะมาช่วยโกะนะคะบอกมันว่าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรแล้วมันมีดียังไงทำไมท่านผู้ชมถึงจะต้องซื้อมันไปโอเคไหมคะ
ได้ครับ
บอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยชื่อก็คือ DIY และ
ใช่
0714 ชื่อ DIY ทำไมมันชื่อ DIY ครับ
มันเป็นงานสำหรับให้ลูกค้าซื้อไปทำงาน DIY ที่บ้านครับ งานเล็กๆน้อย
ออกงานเล็กๆน้อยๆไม่ใช่อุตสาหกรรมใหญ่
ๆไม่ใช่อุตสาหกรรมใหญ่ครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานกลึงอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องใช้เครื่องใหญ่อุตสาหกรรมงานกลึงจริงๆใช้ตามบ้านก็ได้เวิร์กช็อปได้เล็กๆน้อยๆโอเคแล้วเจ้า
ไม่จำเป็น ใช้ตามบ้านเลยครับ
0714/1 ตัวนี้โอเคระบบการทำงานมันเป็นยังไงบ้างอ่านไหนอธิบายส่วนประกอบมันให้กดหน่อยเริ่มจากอะไรดีเพลาทะลุอะไรยังไง
เพลาทะลุตัวนี้จะเพลาทะลุ31 มิล
เพลาทะลุ31 มิลค่ะอันนี้กี่จับ3จับ
ใช่ครับ 3จับ
อ๋อ
4 นิ้ว 3จับครับ
โอเค4 นิ้ว 3 จับตัวนี้กลึงยังไงได้บ้างความพิเศษของน้องเขา
ก็ ตัวนี้จะสามารถกลึงเกลียวมิลได้
ค่ะ
เกลียวซ้ายเกลียวขวากลึงได้หมด
โอ้จริงๆก็แทบจะครบแล้วดิ
ใช่ครับ
แทบจะครบแล้วนะคะและตัวนี้เห็นมันมี reverse forward คือหมายถึงว่าก็คือซ้ายขวา
ซ้ายขวากลึง
ซ้ายขวาได้แล้วมีเจ้าอะไรอีกที่ ต้อง
มี auto เดินซ้ายขวาได้ครับ
ออกหมายความว่าก็คือปรับปุ๊บขึ้นชิ้นงานปุ๊บเราก็ปล่อยได้เลยมันก็จะทำออโต้
auto ของมันเอง
โอเคครับอันนี้คือเครื่องเนี่ยมันจะต้องมีขาตั้งหรืออะไรไหมคะหรือว่าก็คือซื้อไปตั้งได้เลย
ตั้งได้เลยตั้งที่บ้านได้เลยครับ
ตั้งที่บ้านได้เลยด้วยโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่หนึ่งเดี๋ยวก็จะให้พี่หนึ่งเอาชิ้นงานมาขึ้นงานให้ดูวันนี้เราเตรียมอะไรมาครับ
ครับ เตรียมชามมาครับชาม
เตรียมชาม
มอไซค์
อ๋ออันนี้คือชามมอไซค์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม ชามมอไซค์เดี๋ยวเราจะมากลึงให้ดูว่าเจ้าตัวเนี้ยมันกลึงชามมอไซค์ได้ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาลองเริ่มกลึงชามมอไซค์กันอ๋อก่อนที่จะไปกลึงชามมอไซค์ก็ขออนุญาตถามมีผู้ชมทางบ้านถามหลายคนว่าเอ๊ะระบบชุดเฟืองมันเป็นยังไงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเพลาทะลุที่ผู้ชมทางบ้านเขาก็อยากรู้มา
ครับ ได้ครับ
มีคนถามมาเยอะเดี๋ยวพี่หนึ่ง แกะโชว์แล้วก็วัดให้ก่อนหน่อยเพลาทะลุตัวนี้เท่าไหร่
ได้เลย มา มาดูกันใกล้ๆหรือเปล่าได้เลยไหม
ได้มาดูกันใกล้ๆถอดออกมาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างๆเพราะว่ามีลูกค้าถามมาเยอะค่ะแบบเรื่องเฟืองข้างในอยากดูเพลาทะลุตัวไหน
ครับ
ตัวด้านข้างอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่หนึ่ง
อันนี้เป็นตารางกลึงเกลียวครับ
อ๋ออันนี้คือตารางกลึงเกลียวอันนี้ช่องนี้คือ
ใช่ ช่องนี้คือกลึงเกลียวมิล
กลึงเกลียวมิล
ใช่
แล้วช่องนี้
เกลียวนิ้ว
เกลียวนิ้วโอ้งี้ก็ง่ายแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ง่ายดีนะลูกค้าซื้อไปนะคะก็มาดูตารางตัวนี้ได้นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองเปิดกันดูเลย แหมช่ำชองจริงช่างของเรา <laughs> ก็มีน็อตยึดแค่2ตัวนะคะก็คือถ้าลูกค้าอยากเปิดก็คือแค่2 ตัวนี้ถอดได้เลยไม่มีปัญหา
ใช่ครับ ถอดได้เลย ไม่มีปัญหา
อันนี้ก็คือเจ้าเฟืองของเรานะคะโอเคพอทะลุนี้เท่าไหร่
เขาทะลุตรงนี้
ชิ้นงานเวลาทะลุออกมาเท่าไหร่จ๊ะ
นิ้วสองครับ
นิ้ว2โอเคก็ถือว่าเพียงพอเพียงมากๆสำหรับงาน
ใช่
DIY นะก็ว่าก็โอเคเลยก็ตามนี้เลยนี่ก็คือเจ้าด้านข้างนะคะที่ลูกค้าอยากเห็นนะคะก็คือตัวเฟืองต่างๆการระบบกลไกมันเนาะโอเคเสร็จแล้วเราแค่ประกอบปิดเข้าไปแล้วก็ขันน็อต2ตัวนี้ก็เป็นอันจบ
ใช่ครับ ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้องานกันเลยดีกว่าไป
ได้ครับ
โอเค เมื่อกี้เห็นทำแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาที
ใช่ครับ
ก็คือได้เลย
ได้เลยครับเนี่ย
โอเคไหนโชว์ผู้ชมอีกทีนะครับ
ได้เลยครับ
ก็คือขึ้นเงาเลยนะคะท่านผู้ชมตอนแรกก็คือด้านๆมาเลย
ด้านๆเลย
ก็คือได้ก็คือเป็นตัวเคลียร์ว่าเครื่องตัวนี้ทำได้
ทำได้ครับ
นะคะโอเคขอบคุณมากสำหรับการขึ้นชิ้นงานให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะคะตอนนี้ของเข้ามาแล้วอย่างที่โกบอกนะคะสำหรับลูกค้าที่จองเอาไว้นะคะสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะสต็อกรีให้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนนะคะไปหาซื้อได้นะคะตามไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ search ได้เลยนะคะ DIY
14
0714/1 นะคะ
/1
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็มีลง Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ตามแพลตฟอร์มใหญ่ต่างๆเนี่ยก็คือมีให้ลูกค้าแล้วนะคะสำหรับเดือนสิงหานะคะ บอกเลยว่าโปรก็แน่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบนะคะ การ present เจ้าเครื่องนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ให้เรานะคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นเราในช่องทางไหนก็ตาม โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะคะคนนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ช่างกลึงของเรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะ แล้วรอบหน้าเราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย